แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขนาดนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดอกออกเต็มไปเลยช่วยบอกกระบวนการตรงนี้ให้ผมฟังนิดนึงว่าพี่เณรทำอย่างไรครับโดยละเอียดเลยนะครับว่ามันถึงเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมมาเห็นและพี่เณรอยากให้ผมและพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าปีนี้พี่เณรทำอะไรกับต้นทุเรียนอายุเจ็ดปีบ้างครับเชิญครับ
สะสมอาหารให้เยอะขึ้น
ครับ
สองร้อยลิตรก็ใช้ครึ่งซอง ตอนที่เราต้องการไอต้องการคือสะสมอาหารในตัว
ครึ่งซองต่อน้ำ
สองร้อยลิตรครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรที่นี่ครับอยู่ที่บ้านเลขที่หกหมู่ที่เก้าครับบ้าน ปลักโอนครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่นี่เรียกได้ว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาตั้งใจครับมาดูแลสวนของแม่ยายพอเข้ามาดูแลสวนของแม่ยายตอนที่อายุเขาสักสี่สาห้าปีนั้นนะครับปรากฏว่าโรคเต็มเลยครับไม่ว่าไฟทอปเทล่าใบนะครับต้นอะไรต่างๆไม่สวยงามตามใจเขาที่เป็นนักชาวสวนอย่างแท้จริงพอเขามาทำเท่านั้นแหละครับปีแรกต้นทุเรียนหมอนทองสอนเป็นเจ็ดสิบต้นโอ้โหครับได้ผลผลิตในตอนอายุหกปี ถึงสี่ตันด้วยกันมาดูนะครับปีนี้เป็นปีที่เจ็ดของต้นทุเรียนอายุของต้นทุเรียนเขาทำเป็นปีที่สอง
ชื่อพิวัฒน์สอนเกตครับเป็นเจ้าสวนอยู่ปักปักโอนครับ
ครับ อ๋อที่นี่นะครับ
ครับผม
ที่ปลักโอนแห่งนี้
ครับ
นะครับพี่ ชื่อเล่นมีไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนนครับ
พี่เนนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เนน
ครับผม
พี่เนนครับพี่เนนเข้ามาดูแลสวนแห่งนี้เนี่ยสวนแห่งนี้นี่มันมีจำนวนกี่ต้นกี่ไร่อายุเท่าไหร่กันครับ
ทั้งหมดมันมีอยู่เจ็ดสิบกว่าต้น
เจ็ดสิบต้นนะครับ
ครับผม
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
ดังนั้นทุเรียนหมอนทองเนี่ยตอนที่เราเข้ามาดูแลครั้งแรกนั้นนะครับนี่เป็นสวนของ
แม่ยายครับ
แม่ยายเราเองนะครับโอ้โหตอนที่เข้ามานั้นต้นทุเรียนอายุกี่ปีครับที่พี่เนนมาดูแล
ครับผม ตอนย่างปีที่ห้าครับยังยังยังไม่ทำสารที
ยังไม่มีผลเลย
ยังไม่ผลเลยครับ
เราเรียกว่ารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยทางไหนครับ
ก็ดู YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาลองใช้ดู
อ๋อ
แค่ซื้อแค่ขวดเดียวเองครั้งแรก
ครับ
ครับพอใช้แล้วก็มันเห็นผล
ครับ
แล้วก็ติดตาม
ติดตามเลย
ครับผม
ตอนที่เราเอามาใช้นั้นต้นทุเรียนของแม่ยายเราเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
เป็นท็อปเชอร่าบางต้นก็ยืนตายครับ
ครับ
ครับผมก็มาฉีดมารักษามาดูแล
อ๋อเรียกว่าเราเข้ามาทำนั้นช่วงนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามีสามเกลอ
ครับยังไม่รู้ครับ
แต่เราเจอไฟทอปเทล่า
ใช่ครับ
ว่ามันขึ้นที่นี่ก็ยังเห็นร่องรอยแผลของเขาถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นแผลมันหนักขนาดไหนครับ
บางครั้งมันก็บางต้นมันก็รอบเลยครับเกือบรอบเหลือประมาณสักสองนิ้ว
ถ้ามันรอบนี่เกิดอะไรกับต้นไม้ครับ
คือว่ามันรอบก็คือมันไม่ไหวมันต้องตายครับ
ต้องตายแน่นอน
ต้องตายแน่นอน
และพอเราตอนนั้นถามแม่ยายไหมว่าแม่ยายรักษายังไง
เขาบอกเขาทำไม่เป็น มาช่วยหน่อย
อ๋อถึงขั้นบอกปากกับลูกเขยเลยว่า
ครับครับ
มาช่วยแม่หน่อยเถอะ
มาช่วยหน่อย
เราเอามาช่วยอย่างไรครับ
ก็มาครั้งแรกก็ฉีดก่อน แล้วก็มาทาต้น
ฉีดด้วยยังไงครับ
ก็ฉีดกับเนี่ยทั้ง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 บนทั้งล่างฉีดหมดเลยครับ
หมายถึงใช้ตัวไคโตซานผสมกับเวิลด์แพลนท์ผงสีดำ
เวอร์เพนครับผม
แล้วก็นำมาฉีด
ครับ
ในอัตราส่วนอย่างไรครับ
ผมใช้อยู่น้ำพันลิตรใช้หนึ่งหนึ่งซองครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งซอง
หนึ่งซองกับน้ำพันลิตร
น้ำพันลิตรหนึ่งซองแล้วก็หนึ่งขวดไคโตซาน
ครับผม
นี่คือสูตรปกติเลย
สูตรปกติครับ
แล้วเราก็ทาด้วย
ทาด้วย
ทาที่แผลเขาด้วย
ทาด้วยแผลด้วยฉีดที่แผลฉีด เชื้อฉีดหมดทั้งพุ่มเลยครับ
โอ้ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดเลย
กี่วันครั้งครับ
ผมฉีด เจ็ดถึงสิบวัน
เออพี่เณรครับก่อนหน้าที่เราใช้นั่นนะครับ สูตรของเรานั้นเราใช้ยังไงครับในการที่เพื่อดูแลแผลแล้วก็ทำใบด้วยเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็พยายามใช้ให้เยอะขึ้นความถี่มันจะต้องให้เยอะ ความถี่แต่ละครั้งไง
อ๋อไม่อัตราส่วนเท่าเดิมก็คือหนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตร
ครับ
แต่เพิ่มความถี่
เพิ่มความถี่
แล้วถี่ยังไงครับกี่วันครั้งครับ
ครั้งแรกเจ็ดวันครั้งที่สองห้าวันพอครั้งที่สามเราก็ไปอีกเจ็ดวันหรือว่ากลับมาอีกสามวัน
อ๋อ
มันอยู่ที่เทคนิคการใช้
อ๋อมีมีการใช้ประเภทว่าเจ็ดวันห้าวัน
ครับ
เจ็ดวันสามวัน
ครับ
โอ้เรียกว่าใช้เพื่อการดูแลนะครับทำให้เปลือกของต้นที่เป็นไฟท็อป
ครับมันจะกลืนกลืนไวครับ
อ๋อมันมันสามารถสร้างสร้าง
สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาครับกลืนไว
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็สร้างใบด้วย
สร้างใบด้วย
ตอนนั้นใบของแม่ยายเราเป็นยังไงครับ
ซีดเหลือง ความความเข้มข้นของใบมันน้อย
เหรอฮะ
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าความเข้มข้นของใบก็หมายความว่าความเขียว
ความเขียว
ตอนนี้เป็นไงแล้วครับหลัง
ตอนนี้ ผมว่าดูดีครับ
ดูดีกว่าตอนที่
ใช่ครับ
แม่ยายมาขอร้องเราด้วยซ้ำไป
ครับผม
เอาล่ะครับเมื่อใบดีต้นดี ดอก
ผลผลิตก็เยอะนี่ครับตัวอย่าง
อ๋อ อันนี้อันนี้ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ
แต่ตอนรุ่นนั้นน่ะปรากฏว่า มันก็ทำให้ดอกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าน้อยกว่านี้ครับเพราะเราเพิ่งใช้เพราะว่าใช้มาเป็นปีมันก็ลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้คือ อ๋อตอนนั้นเราเพิ่งใช้
เพิ่งใช้ครับ
มันก็น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นพอน้อยกว่านี้เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยครับเอาพาร์ทไปเลยก็แล้วกัน เจ็ดสิบต้นตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ
อายุหกปีแล้วเพิ่งสอนเป็น ผลผลิตทั้งหมดที่ได้มันกี่ตันกันครับเอาอย่างนี้เลยดีกว่า
สี่เกือบห้าตันครับ
สี่กับห้าตัน
ครับ
เจ็ดสิบต้น
ครับ
อายุหกปีนี่นะ
หกปีครับ
ห้าตันเลยทีเดียว
ครับ
ถือว่า พิเศษกว่าสวนที่เราเคยไปดูมาไหม
ถ้าว่าใช้ตัวนี้มันดีกว่าครับ
ดีกว่าเลย
ดีกว่าครับ
ผลผลิตดีกว่าที่เราเราเป็นชาวสวนโดยกำเนิดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ไปดูมาหลายสวนทำมาหลายครั้ง
ดูแลทำหลายสวน
เอาละครับนั่นคือส่วนที่เจอกันในปีที่เรียกกันว่าสอนเป็น
สอนเป็นครับ
ทุเรียนสอนเป็น พาดมาถึงตรงนี้ครับขณะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เดือนกรกฎาคมปลายเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดอกออกเต็มไปเลยช่วยบอกกระบวนการตรงนี้ให้ผมฟังนิดหนึ่งว่าพี่เณรทำอย่างไรครับโดยละเอียดเลยนะครับว่ามันถึงเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมมาเห็นและพี่เณรอยากให้ผมและพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าปีนี้พี่เณรทำอะไรกับต้นทุเรียนอายุเจ็ดปีบ้างครับเชิญครับ
สะสมอาหารให้เยอะขึ้น
ครับ
สองร้อยลิตรก็ใช้ครึ่งซอง ตอนที่เราต้องการไอต้องการคือสะสมอาหารในตัว
ครึ่งซองต่อน้ำ
สองร้อยลิตรครับ
โอ้ แล้วไคโตซานล่ะครับ
อะโตซานก็ใช้สามร้อยถึงห้าร้อยเลยครับ
สามร้อยถึงห้าร้อยซีซี
ครับ
กับน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
ส่วนเวิลด์แพลนท์ผงนั้นใช้ประมาณ
ครึ่งซองเลย
ครึ่งซองเลย
ครับ
น้ำสองร้อยลิตรกี่วันครั้งนะครับเมื่อกี้
เจ็ดวันครั้งครับ
เจ็ดวันครั้ง
ครับ
เพื่อจะทำให้ ดอก
ดอกออกมาดีครับ
ออกมาดีเลย
ครับ
แล้ววิธีการพ่นล่ะครับ
วิธีการพ่นก็คือว่าพ่นหมดทั้งต้นทั้งใบหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ ครับอ๋อทั้งต้นทั้งใบหมดเลย
หมดเลย
แล้วต้องมีพิเศษไหมครับว่าตรงไหนตรงท้องกิ่งปลายกิ่งอะไรยังไงไหม
มันอยู่ที่ว่าแต่ละครั้ง ถ้าว่าเราต้องเห็นดอกมาเราก็ต้องฉีดใต้กิ่ง
อ๋อถ้าเห็นเริ่มดอกมีมาเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับต้องฉีดใต้กิ่งแล้ว
โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ครับเปิดตาดอกครับ
ใต้กิ่งเลยเปิดตาดอกเลย
ครับผม
พอเปิดตาดอกเสร็จเนี่ยนะครับ อัตราส่วนอย่างนี้กี่วันครั้งนะครับ
มันจะเหลือห้าวันเลยครับทีนี้
ห้าวัน
ห้าวัน
ถี่ขึ้นมาเลย
ตีขึ้นมาเลยครับ
โอ้ห้าวันครั้งห้าวันครั้ง
ครับ
ตรงเนี้ยดอกขนาดเนี้ยเราพ่นมากี่ครั้งแล้วครับที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ดอกขันนี้ก็มัน มันมันไปอีกสองเดือนกว่าแล้วครับ
นี่สองเดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม
โอ้ก็หมายความว่าเราถี่มาขนาดสองเดือนกว่าเลย
ใช่ครับ
ห้าวันครั้งนี่นะ
ห้าวันครั้งครับ
พี่เนนครับในพี่เนนช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับว่าหลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดอกที่เห็นนะครับการติดดอกออกผลเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้าครับ
มันก็จะติดดีครับมันจะยาวขึ้น
ครับ
ความสมบูรณ์ของดอกมันจะมีเยอะครับ
อ๋อพอมันยาวขึ้นปุ๊บมันก็มีโอกาสจะติดเกสรติดอะไรมากขึ้น
ติด ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ก้านดอกมันก็จะเหนียวขึ้น
มันก็เหนียวขึ้น
อ๋อ
มันก็ยาวจะยาวขึ้นความสมบูรณ์มันจะมีเยอะกว่า
เยอะกว่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันจะติดลูกในปีนี้ พี่เณรคิดว่าเมื่อปีตอนที่เราสอนเป็นนั้นเรายังทำแบบประเภทแบบว่ายังไม่เต็มเต็มที่ถูกไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ยังได้เกือบห้าตัน
ครับ
ปีนี้เราทำขนาดนี้เนี่ยครับ พี่เณรคิดว่ามีอะไรที่จะมารบกวนสิ่งที่วันข้างหน้าที่จะมันจะไม่ได้เลยห้าตันไปไหมครับ
ผมว่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่ามันออกหมดทุกต้น
ออกมาทุกต้นเลย
ครับแล้วก็เยอะทุกต้น
ไอ้เจ็ดสิบต้นนี่ครบทุกต้นเลย
ครบทุกต้นครับ
ไม่
ไม่มีสักต้นที่ว่าไม่ออก
เหรอฮะ
ออกทุกต้นครับ
โอ้โห นี่ก็ยืนยันจากพี่เณรแล้วด้วยสายตาเราเราก็มาดูออกครบทุกต้นเลยในเจ็ดสิบต้นถูกไหมครับ
ครับผม
พี่เณรลองคำนวณสิครับว่าปีก่อนหน้านั้นขนาดเราทำแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วก็ใช้ตามที่ดู YouTube มา
ครับ
ปีนี้ครับพี่เณรคิดว่าผลผลิตของเราเนี่ยจะได้สักกี่ตันโดยการประมาณจาก ความประสบการณ์ของพี่เนน
เพราะว่าไม่ต่ำจากแปดตัน
แปดตันนะ
ครับ
โอ้โหพี่เนนช่วยบอกเพื่อนพ้อง น้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนที่เขากำลังทำดอกแบบพี่เนนแล้วก็มีปัญหาแบบพี่เนนและอยากได้ที่เรียกว่าห้าภูหกภูแบบพี่เนนพี่เนนช่วยบอกเขาทีนะครับ
มันต้องทำตั้งแต่ ฟื้นฟูต้นก่อนครับพอถึงเข้าเวลาจังหวะของมันเราก็ลงสารลงสารเสร็จแล้วก็สะสมอาหารไปเรื่อยๆไปตามในขั้นตอนขั้นตอนของเขาทีแรกเราก็ดูผลผลิตมันก็ตามมาเองครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับนั่นคือว่าความในใจของผู้ที่มีประสบการณ์บอกได้ว่าถ้าท่านทำตามพี่เนนนะครับโอกาสที่มีความสุขกับการที่จะต้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงลดลงที่สำคัญครับ ลูกออกมาสวยงามน้ำหนักดีนะครับห้าภูหกภูมีแน่ๆโอกาสอีกสามเดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเตรียมมาดูกันได้
ได้ครับเราเราได้เลยครับอีกสามเดือน
ครับ มาดูได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเป็นแล้วจริงนะครับพี่เนนยืนยันนะครับจากบ้านปักโอนแห่งนี้พี่เนนครับต้องขอขอบคุณพี่เนนเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ